สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บผักกูดนะ แต่เราจะเก็บไป กิน ไม่เยอะ เอาแค่พอกิน พอเราสองคน กินกันแบบไอ้นี่พอ เห็นปะ งามงาม นั่นนะ กัน โอ้ย
ตรงนี้นะ
เออเอาแบบเนี้ย เก็บแล้วเราก็ อย่าเก็บเขาหมด ต่อ ผักกูดเต็มเลยไม่รู้จะไปซ่องห้าเลย โอ้ยมืดตื้อเลย อยู่ในร่ม ไหนลองดูเปลี่ยนทางดิมันมืด เนี่ยคนดูเขามองไม่เห็น
อ่ะใช้นี่เลย
เออ เก็บไปกินกับน้ำพริก พูดถึงถ้าแกงส้มรวมแบบผักแบบพี่ไอก็น่ากลัวจะอร่อย
ทำไมพี่ไม่ลองแกงดูบ้างล่ะเพราะพี่ชอบกินแกงส้มอยู่ แกงไม่ส้ม
กินคนเดียวอ่ะพี่ เวลากินเรามีเพื่อนอ่ะมันจะอร่อยกว่ากินคนเดียว แกงแล้วก็เรียกใครมากินกับพี่ เขาเยอะนะแต่เรา ก็ มันก็เริ่มจะแก่แล้วไง เดี๋ยวเราจะถ่ายที่อื่นให้ ถ้าไปกินกับน้ำพริกไตปลาอร่อยนะ ของพี่พี่จะไปกินกับน้ำพริกเห็ด ไปกลุ่มข้างนอกมันก็ได้นะกับดงใหญ่อ่อนๆ อ๋อใครเอาแบบนั้นหูเสียงหัก
เสียงหักเพราะเนาะ
อืม อันอันในแบบเนี้ย นู่นนะหนูดงหนูข้างหน้าเรานะ
เนี่ยอยู่ข้างใน ตัวแก่ก็จริงนะดูแต่อ่อนนะเนี่ย
เออก็เห็นพี่ไอบางคนเขาก็เก็บแบบเนี้ยนะเก็บหัวหัว
อืม
ตรงนี้ นู่นตรงนู้นเราไปเก็บตรงนี้ก็ได้นะ
ไปไปไปมา
อ๋อตรงตำแย
ไปไปมา
โอ้ย
ต่อยฉันทำไมเนี่ย ต่อยฉัน โอ้โห อ่อนมากนะ
มันเริ่มอันนี้แล้วเออนั่นนะตรงนู้นนะอ่อนๆนะ
เนาะ เนาะ
เออ นั่นน่ะหนูนะ
มันยากนะแดดมัน
นั่นนะ ไผ่นะ อ่อนๆนะ เนี่ย
นี่ก็อ่อน
เออ แต่พี่ไม่ชอบกินไอ้ตรงม้วนๆมัน พี่จะไปเด็ด
ไม่ชอบกินก็ไปหา
เออ พี่เอาไอ้ม้วนๆออก อืมอ่อนๆออก เดี๋ยวเราไปหา
ลวกก่อนแล้วก็
เดี๋ยวหาไอ้นี่กันหน่อย หาที่รูปทำโปรไฟล์ด้วย โอ้ยตายเธอเธอตอดฉันทำไม รักคือปาฏิหาริย์ที่ไม่เคย เก็บต่ำเกินก็ ไอ้นี่ เริ่มจะแก่แล้ว ใครอยากมา เก็บ ก็มานะ วันนี้ <laughs> อุ้ยทำไมมันแข็งอะไพมันไม่อ่อน
ก็หัวมันโดนกินไปแล้วอ่ะอันนั้นอ่ะ
เดี๋ยวลองดูนะ
ดูที่หัวมันสวยๆหน่อยค่ะไอ้นักกระเตี้ยไปไม่เอา
เหรออุ้ยหัก เราจะเอาลอง ลองลองกินกันวันนี้ แต่เราจะเอาไปไม่เยอะ
เยอะแยะขนาดนี้
เออ
พี่ลุงก็
เดี๋ยวเราก็จะไปดูแม่ขวัญนะ
ไม่มีคนมีคนเดินผ่าน
แม่แม่แม่ขวัญแก แกสอนวิธีทำกินอยู่ แม่ขวัญสวีเดนน่ะ เดี๋ยวจะลอง เข้าไปดูของแม่ขวัญ
โอเคอันนี้ไข่ต้มนะคะ เดี๋ยวทีละอันทีละอัน
ทำไมมันมืดวะหนู
ไม่รู้อ่ะเปิดไฟ
มืดมากเลยอะ ถ้ามืดก็ขอโทษด้วยนะคะ มุมนี้มืด ไผ่ไม่ต้องเอาเยอะหรอกนะ เราแค่เอาไปลอง
เนาะให้หนูหาบ้างสิ
เออ เดี๋ยว
นี่นะ
เออ ค่อยๆหั่นเดี๋ยวคนว่า
กินกินได้อยู่ใช่ไหมแบบเนี้ย
ได้ เออ เราไม่ต้องเอาเยอะ เอาไปลองกิน ตายห่า เสียวเหมือนกัน
เสียวว่า
ก็เราไม่เคยกิน เขายิ่งบอกอยู่ แต่ว่าเขาบอกมันมีวิธีกินนะ คนจีนคนเขาก็รีบเขาก็กิน
เดี๋ยวหนูจะเก็บอีกนิดนึง แน่ใจนะอันเนี้ย มันมันมีขนนะ
ก็มันมีคน ก็บอกอยู่ว่ามันมีคน เออ
โอ้โห
ไป
มันอ่อนหรือมันแข็งวะ
มันต้องอ่อนๆสิอ้วนรั่วอะไรนะ
ทั้งอ่อนทั้งแข็งหนูว่าแบบนี้ แบบนี้น่าจะกินน่าจะกินอร่อยนะ เนี่ยอันนี้มันอ่อนนะ
แต่ที่คนเกาหลีเขาเก็บเขาจะเก็บอ่อนๆเลยนะ เกาหลีคนจีนอะ ญี่ปุ่นอะ หน้าหนูนะเห็นไหมอีต้นหนูนะอีต้นเตี้ยนะหนู ข้างหน้าหนูนะลองลองดูดิ
เนี่ยเหรอ
เออลองดูดิอ่อนไหม
อ่อน
เออ พอเถอะยาวไปเยอะเลยเดี๋ยวพวกเราดา
อ่อน
เขามีของให้กินดันห้าเรื่องมากินอะไรกันวะนะ
อ่อนอ่อน อุ้ยอ่อน
พอแล้ว
อุ้ยอ่อน อ่อนมาก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แค่นี้แหละอืม เฮ้ยทำไมมันแข็งอะไผ่มันไม่อ่อน
อ่ะ ก็หัวมันโดนกินไปแล้วอ่ะอันนั้นอ่ะ โดนที่หัวมันสวยๆหน่อยค่ะไว้นั้นก็เตี้ยไปไม่เอาอันนั้นแหละ
อุ้ย เราจะเอาลอง ลองลองกินกันวันนี้ แต่เราจะเอาไปไม่เยอะ
เยอะแยะขนาดนี้
เออ
พี่ลุงก็
เดี๋ยวเราก็จะไปดูแม่ขวัญนะ
เอ้ยมีคนมีคนเดินผ่านด้วย
แม่แม่แม่ขวัญแก แกสอนวิธีทำกินอยู่แม่ขวัญสวีเดนอะ เดี๋ยวจะลอง เข้าไปดูของแม่ขวัญ
โอเคอันนี้ถ่ายซ้อมนะคะ เก็บทีละอันทีละอัน
ทำไมมันมืดวะหนู
ไม่รู้อ่ะเปิดไฟ <laughs>